นี่คือเนื้อของทรีทเมนต์ในตลาดทั่วๆไปจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือข้นๆเหนียวๆใช่ไหม
ค่ะเหนียว
แย่ๆ อ่ะพี่ดมอันนี้ดิ
ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย
เหม็นมันเหม็นสารเคมีจริงๆนะมันเหม็นเคมีมากมันไม่หอมนะคะ
ใช่มันไม่หอม
อันนี้ของเรานะคะ เกษาเนื้อเหมือนโลชั่นทุกคนสังเกตดีๆ
เหมือนโลชั่น
เห็นไหม เนื้อเหมือนโลชั่นไม่แย่นะคะ
นุ่ม
นุ่มอะดมพี่
หอมมากค่ะเหมือนขนมเหมือนโยเกิร์ตเปียง่ายมากค่ะตัวนี้หอม แล้วก็นุ่มลื่นร้านเสริมสวยเนี่ยเราจะเจอปัญหาก็คือกลิ่นมันเหม็นติดหัว
ใช่
ติดศีรษะของเราเนี่ยแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันหอมแล้วแบบมันฟินนะคะ
เราคือกลิ่นแบบเกรดพรีเมียมนะหอมติดผมใครอยากได้ผมหอมๆใครอยากฟินเวลาเข้าห้องน้ำใช้แล้วคุณจะเปลี่ยนพฤติกรรมจากคนที่ขี้เกียจสระผมเป็นคนที่อยากสระผมทุกวัน